เรื่องราวที่น่าทึ่งของการค้นพบทางการแพทย์เนี่ยนะครับ บางทีมันก็เริ่มจากที่ที่เราคาดไม่ถึงเลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของเจลตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าเปลี่ยนเกมการช่วยชีวิตไปเลย และจุดเริ่มต้นของมันนะครับ มาจากห้องทดลองของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งเท่านั้นเอง
เอาละครับ เรามาดูกันเลยดีกว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากการทดลองที่ดูเหมือนจะธรรมดามากๆ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่ามันจะกลายเป็นการปฏิวัติวงการแพทย์ฉุกเฉินไปได้
คนนี้เลยครับโจ แลนโดลินา ตอนนั้นเขายังเป็นแค่นักศึกษาปีหนึ่งเองนะที่ NYU แล้วเรื่องมันก็คือเขาไปเจอเทคโนโลยีนี้แบบบังเอิญมากๆในห้องแลบของคุณปู่ โอ้โห มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่แบบสุดยอดจริง ๆ ครับ
และนี่แหละครับคือโมเมนต์ของการค้นพบเลย คุณแลนโดลินาเนี่ยเขาเอาโพลิเมอร์ที่สกัดจากสาหร่ายมาผสมกัน แล้วสิ่งที่ได้คือ โห เป็นสารประกอบที่เหนียวหนึบ มันเกาะติดกับเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตได้แบบทันทีเลยนะครับ แถมยังไม่ยอมปล่อยง่าย ๆ ด้วย ซึ่งไอคุณสมบัตินี้แหละคือหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีนี้เลย ทีนี้จากการค้นพบส่วนตัวเล็กๆ มันกำลังจะกลายเป็นทางออกของปัญหาระดับโลก เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำไมนวัตกรรมชิ้นนี้ถึงสำคัญแบบสุดๆ
ก็เพราะว่าการเสียเลือดที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยมันคือสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งเลยนะครับ จากการบาดเจ็บที่จริง ๆ แล้วเราป้องกันได้ มันคือการแข่งกับเวลาจริง ๆ ที่ทุกวินาทีมีค่าเท่ากับชีวิต
แล้วตัวเลขมันน่าตกใจมากนะครับ ลองดูสิครับ 40%ของการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทั้งหมด แล้วถ้าเป็นในสนามรบนะ พุ่งไปถึง 91%เลย เกิดจากการเสียเลือดที่ป้องกันได้ทั้งนั้น นี่คือปัญหาใหญ่มากๆที่รอทางแก้อยู่
วิธีการเดิมๆอย่างผ้าก๊อซหรือสายรัดห้ามเลือด มันมีข้อจำกัดเยอะครับ คือมันช้า มันใช้เวลานานเกินไป ในขณะที่คนเจ็บเนี่ยอาจจะเสียเลือดจนตายได้ในไม่กี่นาที ช่องว่างตรงนี้แหละครับ ช่องว่างของเวลาที่เราต้องเอาชนะมันให้ได้
โอเค มาถึงส่วนที่น่าสนใจมาก ๆ คือส่วนของวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอะไรที่ทำให้เจลตัวนี้มันถึงได้เทพขนาดนี้
หัวใจของมันเนี่ยเขาเรียกว่ากลไกการออกฤทธิ์แบบ 2 ส่วน คือมันไม่ได้ทำงานแค่อย่างเดียวนะครับ แต่ทำ2อย่างพร้อมๆกันเลย คือ 1. ปิดแผลทางกายภาพ และ 2. กระตุ้นให้ร่างกายสร้างลิ่มเลือดขึ้นมาเอง
แล้วส่วนผสมลับของมันคืออะไร มาจากพืชล้วนๆเลยครับ ตัวแรกโซเดียมอัลจิเนตมาจากสาหร่ายสีน้ำตาล ตัวนี้มีประจุเป็นลบ ส่วนตัวที่ 2 ไคโตซาน สกัดจากเชื้อรา มีประจุเป็นบวก เห็นไหมครับ ความลับมันอยู่ที่ประจุไฟฟ้าที่ตรงข้ามกันนี่แหละ
มันก็เหมือนหลักการง่ายๆเลยครับ ขั้วตรงข้ามย่อมดึงดูดกัน แล้วในทางเคมีมันหมายถึงการสร้างแรงยึดเกาะที่แข็งแกร่งมากๆ และเกิดขึ้นแบบทันทีทันใด
ภาพนี้จะอธิบายได้ชัดเจนเลยครับว่ามันทำงานยังไง ขั้นแรกเลยนะ พอทาเจลลงไป มันจะสร้างเกราะปิดแผลทันที นึกภาพตามนะครับ เหมือนเราเทปูนที่แห้งเร็วมากๆ ไปอุดรอยรั่ว จากนั้นในขั้นที่ 2 ไอ้เกราะที่ว่าเนี่ยมันจะทำตัวเหมือนแม่เหล็กเลย คอยดึงดูดเกล็ดเลือดกับแคลเซียมในร่างกายของเรา ให้มารวมตัวกันสร้างเป็นลิ่มเลือดตามธรรมชาติที่แข็งแรงอยู่ข้างใต้ สุดยอดมาก ดังนั้นข้อได้เปรียบที่มันเปลี่ยนเกมไปเลยก็คือตรงนี้ครับ ในขณะที่วิธีอื่นๆ ต้องใช้มือกดแผลค้างไว้นานหลายนาทีเลยนะ 3-5 นาที แต่เจ้า TRUMAGL เนี่ยไม่ต้องเลย ไม่ต้องใช้แรงกด นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเจ้าหน้าที่กู้ชีพจะมีมือว่างไปทำอย่างอื่น ไปช่วยชีวิตในด้านอื่น ๆ ได้อีก นี่แหละครับคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ
แน่นอนครับ การเดินทางจากไอเดียในห้องแล็บกว่าจะมาเป็นเครื่องมือแพทย์ที่ได้รับการรับรองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เส้นทางมันยาวไกลมาก
ไทม์ไลน์นี้สรุปให้เห็นภาพชัดเลยครับ เริ่มจากการค้นพบที่ NYU ในช่วงปี 2010 จากนั้นก็ใช้กลยุทธ์ที่ฉลาดมาก คือทำผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์ที่ชื่อ VDGel ออกมาก่อน พอผ่านไประยะหนึ่งก็ได้ร่วมมือกับสถาบันวิจัยของกองทัพบก และในที่สุดวันที่ 14 สิงหาคม 2024 ก็ได้รับการอนุมัติจาก FDA ของสหรัฐ ให้ใช้ในมนุษย์ได้สำเร็จ
ไอ้กลยุทธ์ที่เรียกว่า VTGel First เนี่ยต้องบอกว่าฉลาดสุดๆ คือเขาเลือกที่จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์สำหรับสัตวแพทย์ก่อน เพราะว่ากฎระเบียบเนี่ยมันซับซ้อนน้อยกว่าทำให้บริษัทมีรายได้เข้ามาในช่วงแรก และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการได้เก็บข้อมูลการใช้งานจริง ๆ ทั้งเรื่องความปลอดภัยและประสิทธิภาพมานานหลายปี ซึ่งข้อมูลพวกนี้แหละคือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ใช้ยื่นขออนุมัติสำหรับมนุษย์ และนี่คือเครื่องการันตีที่ทรงพลังมาก การที่ได้ร่วมมือกับสถาบันวิจัยวอลเตอร์รีดของกองทัพบกสหรัฐเพื่อทดสอบเจลกับอะไรนั่นแหละครับ กับภาวะบาดเจ็บที่สมองจากการทะลุทะลวง ซึ่งเป็นหนึ่งในการบาดเจ็บที่อันตรายถึงชีวิตที่สุดในสนามรบ มันยิ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเทคโนโลยีนี้แบบมหาศาลเลยทีเดียว
เอาละทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า พอเอาไปใช้งานในสนามจริงในสถานการณ์จริง เจลตัวนี้มันสร้างความแตกต่างได้อย่างไงบ้าง
อย่างหน่วยงาน EMS หน่วยดับเพลิงคอบเคาน์ตี้เนี่ยเขาเป็นหน่วยแรก ๆ เลยนะครับ ที่ได้นำ TRM Gel ไปทดลองใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินจริง ๆ และผลลัพธ์ที่ได้ก็ต้องบอกว่าน่าทึ่งมาก
มีอยู่เคสหนึ่งครับที่น่าประทับใจมาก คือมีนักดับเพลิงคนหนึ่ง ได้รับบาดเจ็บสาหัส เป็นแผลฉกรรจ์เลือดไหลไม่หยุดเลย ลองมาหลายวิธีแล้วก็เอาไม่อยู่ แต่วินาทีที่ทีมงานใช้ Traumagel นะครับ เลือดหยุดทันที คือมันช่วยชีวิตเขาไว้ได้เลย
หรือแม้แต่ในเคสที่มันซับซ้อนมากๆ อย่าง บาดแผลจากกระสุนปืนที่คอ ซึ่งเป็นจุดที่ห้ามเลือดยากสุดๆ Traumagel ก็ยังเอาอยู่ครับ สามารถควบคุมเลือดออกได้อย่างรวดเร็วทำให้ทีมแพทย์เนี่ยมีเวลาไปโฟกัสกับการรักษาที่สำคัญอื่นๆ ของผู้ป่วยได้
คิดดูสิครับ จากการทดลองของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่เริ่มจากพืชธรรมดาธรรมดา กลายมาเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยชีวิตคนได้ในสนามรบ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆของพลังแห่งนวัตกรรม และมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามนะครับว่า แล้วสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ชิ้นต่อไปที่จะมาเปลี่ยนโลก มันจะมาจากไหน แล้วมันจะมาเพื่อแก้ปัญหาอะไรให้กับพวกเรา